เริ่มที่
ได้ยังได้ยัง ไปเลยเหรอ
ถ้าไหนไม่ดีให้พี่โฟกัสถามอันไหนไม่ได้ <laughs> เราเล่นเราเล่น
อ่ะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ออกงานถี่ๆเลยทั้งสามท่านเลย
เดินสายเดินสายเนาะ
เดินสายออกงานอีเวนต์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะ เราสามคนเป็น how do you say like เป็น sisters เป็น sisterhood เราเป็นครอบครัว
ใช่
เราไปไหนก็ have fun ตลอดค่ะ
ไปไหนไปกันถึงเมื่อยก็สู้
ใช่แต่ว่าเนาะอ่ะพูดขออย่างละมันก็จะมีความแบบเรียกว่าอ่ะมันทีมันห้าเลยคนก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุดเกี่ยวทั้งในด้อมพวกเราในแบบว่าสองเพื่อนสองสาวหายไปไหนอะไรอย่างนี้อีกแล้ว
ก็ติดภารกิจค่ะ
ใช
ติดภารกิจวีนากับเจสซี่ติดภารกิจค่ะแล้ว
่
จริงๆมันทุกดราม่าที่เกิดขึ้นมันก็เป็นอะไรที่สร้างมาจาก gossip ภายนอกใช่ไหมคะแล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนถ้าไม่รู้จักเรื่องที่เกิดขึ้นที่จริงนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนไป spread fake news เพราะมันก็ทำให้ทางองค์กรแล้วก็ทางวีนากับเจสซี่ก็ดูไม่ดี ซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
จริงๆอย่างในกลุ่มมันจะมีแบบคุยกันเองห้าสาวไหมแบบเออว่ายังไงว่าข้างนอกเขาเมาส์กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เอาเรื่องพวกนี้มาเป็น topic ในการคุยอย่าง
ไม่ไม่
ไม่เราไม่เคยเอาเรื่องจากข้างนอกที่คืออะไร
นี้เลย
toxic หรือ negative มาคุยข้างใน กลุ่มหรือเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องใช้เวลามาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็เราก็อยากเอาพลังบวก แล้วก็พลังที่ positive มาเป็น อะไรที่สร้างให้เรามีความสุขทุกวัน
แต่เราเลือกที่จะไม่อ่านไม่เสพอะไรเลย
ไม่อ่านค่ะ เราไม่มีเวลาค่ะ ออกงานทุกวัน
ขนาด เห็นแล้วอะอย่างล่าสุดเป็นไหมอ่ะเฮ้ยพี่แอนหายไปไหนหายไปจากโซเชียล2 วันไม่ได้ลงรูป
อ่า
ใช
เอ่ อ
ไปนอนค่ะ
ให้เขาไม่มีเวลานอนเถอะ
ไม่แค่ไป
<laughs> ไม่ไม่
ลงรูปสองวันคนก็สงสัยว่าหายไปไหน
คิดถึงแล้วแล้วค่ะ
คนก็มาเข้ามาถามอะไรอย่างเงี้ยเออ
คิดถึงไม่ไม่อะพอดีแอนนั้นไป train ใช่ไหมแล้วจริงๆอะอยากลงแต่ว่าเขาบอกเก็บไว้เป็นความลับก่อนเลยในที่สุดก็ไม่มีรูปลง
เทรน การเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างล่ะสำหรับตัวพี่แอนเพราะว่าเดือนใกล้จะมาถึงแล้วแหละ
อืม
ใช่ค่ะก็ตอนนี้มีเรียน
อ่ะเดี๋ยวเริ่มที่พี่แอนก่อนเนาะ
mindset มีเรียนการเดินเต้นตอบคำถามใช่ทุกก็เรียนในทุกด้านนะคะจริงๆทุกอย่างมันเป็นคลาสที่แอนเคยเรียนมาก่อนกับเทรนเนอร์ที่แอนได้เรียนด้วยแล้วแค่เพิ่มขึ้นให้มันมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
จริงๆอย่างเราตอนนี้แค่ตัวเราร่างกายเราทุกอย่างเองคือพร้อมไป100%แล้ว
ก็ถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ ไม่อยากบอกว่าพร้อม100%ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องเพิ่มเติมหรือพัฒนาตรงไหนบ้างแต่ละวันใช่ไหมคะถ้าถามว่าตอนนี้ก็ 90%ละกัน
คือทำการบ้านหนักมาก
ใช่ค่ะทำงานทุกวันทำ training หนักมากค่ะ
ค่ะยังมีอะไรที่เรากังวลอยู่ไหมหรือว่าแบบไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ เหมือนแอนได้ปลดล็อกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยากบอกว่าไม่กังวล เพราะว่ายังไม่ได้ถึงสถานการณ์ที่เข้ากองแล้วก็มา see the environment แล้วก็มารู้จัก Universe Girls เลย
ค่ะ
ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในจุดที่กดดันตัวเองหรือว่าแบบ
ใช่
ทำให้ตัวเองเครียด
แต่พวกรูป portrait ที่ส่งกองอะไรคือเสร็จหมดแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่อยรอปล่อยทีละนิดทีละนิดเราเป็นการเล็กน้ำย่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะนั้นไหนๆก็ถึงพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกองแล้วมันมีการประกาศออกมาอย่างที่พวกหนูรู้กันน่ะบางคนก็เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยรู้สึกยังไงกันบ้างครับกับการที่ขยายอายุโดยที่ไม่จำกัดเลย
อืมจริงๆแอนไม่ได้ how do you say I'm supportive ในเรื่องของ decision นี้นะคะ เพราะว่าการที่เราอยากมาประสบความสำเร็จหรือตามความฝันของเรามันไม่ควรที่จะมีอายุที่จำกัด เพื่อที่เราไปสู่จุดนั้นได้ จริงๆ ทาง Miss Universe เป็นเวทีที่ empower แล้วก็ เป็นเวทีที่ diverse แล้วก็ inclusive มาก ๆ เลยแล้วจริง ๆ การที่เขาtook away the age limit แปลว่าเขากำลังทำตามที่เขา empower แล้วก็เขา inspire อยู่ค่ะ
แต่เห็นพวกหนูๆได้เห็นกันไหมว่าแบบหลายคนบอกเฮ้ยถ้าเกิดคนที่อายุมากมาประกวดกับเด็กๆมันจะดูเข้ากันหรอมันจะทำให้เวทีมันดูแย่ไปกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในมุมมองของคนที่เขาดราม่านะครับ
แอนไม่คิดว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะ การที่เรามีอายุที่แตกต่างกันมันจะโชว์ว่าทุกคนมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน ทุกคนมีความคิดเห็นความเรียนรู้ไม่เหมือนกัน แล้วมาสอนกันและกันได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่
อืม
universal มาก ๆ เลยการที่เรามา empower ผู้หญิงรอบข้างเรา โดยที่มันไม่มีจำกัดในเรื่องของอายุ เป็นอะไรที่ inspire ผู้หญิงทุกคนได้แอนคิดว่าเรื่องของดราม่าว่าเรื่องอายุนู่นนี่นู่นนี่มันเป็นความคิดเห็นของคนเขาเองแต่
อืม
เออ
ว่าถ้า if we look at the bigger picture, it's something that's very diverse and inclusive, and we will be able to learn from each other much more.
อืมเดี๋ยวเอา
อ่ะมันต้องลองเปิดใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราต้องเปิดใจแล้วก็ become more open minded เราอยู่ในยุคที่แบบ
ในกองเขา set zero อยู่แล้ว
ใช
เออให้ลูกสาวพูดไป
่ ใช่ ไม่ค่ะ ไม่ <laughs>
อืมอ่ะเดี๋ยวให้ทีละคนไปเลยละกันเนาะเอาเรื่องแอนก่อนแอนครับก็ยังไม่ทันแบบตอนนี้เหมือนว่าหลายคนชื่นชมว่ายอด follow จะถึง1 ล้านแล้ว
ใช
ว้า
เตรียมรับเขา
่
ว
ดาว แล้ว
Oh my god ช็อกมากเลยค่ะ เพราะว่าแอนไม่ได้คิดว่าจะขึ้นเร็วขนาดนี้
เร็วมาก
แอนจำได้ก่อนที่แอนได้เข้าประกวดนะคะ แอนแบบ ติดอยู่ที่180,000
อืม
แล้วแบบมันไม่ขึ้นสักที
หลายๆคนชื่นชมเพราะว่ามันเป็นที่ผลงานของแอนจริงไม่มีการทรงไม่มีการซื้อคือ 1 ล้านใกล้จะถึง 1 ล้านนี่มาด้วยตนเอง
ใช่ ไม่ซื้อค่ะ ไม่ซื้อค่ะ แต่ต้องขอบคุณทุกคน ถ้ามีใครซื้อให้นะ ต้องขอบคุณเพราะว่าแอนเป็นคนที่ได้ก็ได้งานได้กระแสแล้วก็ได้ยอด
เออ
follow ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ
เออ
แต่ว่าไม่อยากให้ใครซื้อให้ค่ะ เพราะว่าอยากได้ follower ที่ organic แล้วก็ real แล้วก็ได้อยากได้ความชื่นชมที่จริงจัง แล้วอยากให้ทุกคนที่ follow แอนส่งพลังบวกแล้วก็ support ให้แอนตลอดนะคะ แล้วก็ขอให้ถึง 1 ล้านก่อนที่ได้บินไปเอลซัลวาดอร์นะคะ
แน่นอนมีหนาวหนาวร้อนๆไหมครับได้มีการศึกษาคู่แข่งไหมครับเพราะตอนนี้คู่แข่งเริ่มแบบทยอยกันเปิดตัวเปิดตัวเปิดตัวได้ตำแหน่งกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ ตื่นเต้นค่ะแอนไม่ได้ไป ถ้าแอนเข้าไปดูแอนก็ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับเขาเพราะว่าทุกคนมีความสวยที่แตกต่างกัน
ครับ
ความสามารถที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งมัน compare ยาก แต่ว่าแอนก็ตื่นเต้นที่ได้มารู้จักเขา แล้วก็จริงๆเรามีกลุ่มใน IG แล้วที่แต่ละคนที่ชนะก็จะเชิญเข้ามาในกลุ่มแล้วก็มา welcome กัน ก็น่ารัก
แต่หนูไม่กดดันใช่ไหมครับเพราะเราเป็นสายแข่งตัวเต็งจ๋าของสายเอเชีย
ไม่กดดันค่ะ เพราะว่าความกดดันในเรื่องของอันเนี้ยมันมาจากคนภายนอกจากแฟนดอมทุกคน ก็ต้องขอบคุณที่เห็นความสามารถของหนู
ครับ
แต่ว่าแอนก็จะเอาเวลามา train ตัวเองแล้วก็มาพัฒนาตัวเองมากกว่าที่จะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะมันก็เป็นเวทีที่ empower ผู้หญิง เราไม่ควรที่จะไปหาจุดด้อยแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับเขาแบบนั้น
ครับมา ลูกนารินเดี๋ยวค่อยลูกสาวคนเล็กปิดท้าย
ค่ะได้
ค่ะ
แต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมิสอินเตอร์คอนก่อนแต่งตั้งเนาะโอ้โหก็มีความเสียน้ำหูน้ำตาไปหน่อยว่าแบบมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเป็นนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องลูกสาว
เรียบร้อยเรียบร้อย เออไป แข็งแรงตัวเองแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็แข็งแรงขึ้นทุกวันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวรอส่งพี่แอนเสร็จปุ๊บแล้วก็อย่าลืม
อืม
ไปเจอที่อียิปต์
กลับมาเชียร์กัน
ใช่ไปขี่อูฐ
ใช่ก็แชร์มีอะไรก็ถามเขาตลอดว่าทำยังไงเวลาจะออกไปไม่เคยเราไม่เคยโดนส่งออก
<laughs>
กดดันไหมกดดันไหม
วัฒนธรรมอะไรเป็นไงกดดันกดดันค่ะเพราะว่า Miss Intercon เนี่ยเขาจะมีการพูดถึง Business Planner ด้วย แล้วก็ Entrepreneur นะคะ มีรอบดีเบตด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องฝึกภาษาแบบบวกเข้าไปอีก เราต้องเรียนรู้ภาษาไทยแล้วเข้าใจในองค์ความรู้จริงๆ แล้วก็ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกอะไรแบบเนี้ย
เอาเข้าใจละเข้าใจความกดดันของแอนที่แอนต้องแปลเป็นภาษาไทย
อ่ะ อยากให้ลินพูดถึงอีก่มุมหนึ่งที่แฟนๆนางงามไม่รู้ว่าก่อนหน้าเนี่ยที่ยังไม่ประกาศตัวอย่างเป็นทางการเรารู้สึกเครียดมากเพราะว่ามันมีกระแสโจมตีว่าไม่เหมาะบ้างไม่รู้ทำไมต้องเป็นตัวเราทำไมไม่เป็นคนอื่นหนูพูดในมุมของหนูเลยลูก
ใช อ๋อ คือจริงๆแล้วเนี่ยทางองค์กร TPN นะคะเขาถามก่อนแล้วว่ามีใครอยากจะไปไหมหรือว่า เขาวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วว่าใครที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนไป Miss Intercontinental เราได้ โอกาสสูงสุดนะลินก็เป็นคนที่พูดเลยว่าลินอยากจะไป
เออ
แล้วก็เขาก็พิจารณาแล้วว่าลินเหมาะสมที่จะไปแล้วลินก็ยินดีด้วยที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วหนูก็รู้สึกว่า หนูได้ส่งออกแล้วทุกคนก็ยินดีกับหนูหน่อย
เออ
นะหนูอยู่ในเมืองไทยมา 25 ปีแล้วหนูยังไม่ได้ส่งออก ขอให้ยินดีกันนะคะ คนไทยด้วยกันอย่าหาเรื่องติเตียนมากมาย ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเวลา celebrate อย่า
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 ปานอย่าปาน
อย่าปั่นค่
เออ
อย่าปานอย่าปาน
ะ
ครับอ่ะแต่ดูถึงลูกสาวคนเล็กก่อนเป็นยังไงบ้างครับเห็นพี่ๆเขาโซออกแล้วเห็นเราก็มีคอย
ค่ะ
support คอยส่งกำลังใจเนาะตัวหนูก็ลุ้นอยู่แหละเหมือนกันแหละเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วคือไม่ว่าพี่ๆจะไปไหนหรือทำอะไรหนูก็จะคอยอยู่ตรงนี้แล้วก็ support พี่ๆเสมอนะคะเป็นพี่แอน ก็ขอให้ถึงมง3ต่อมาก็พาพี่นลินไปขี่อูฐกันนะคะทุกคน
มงสองมงสอง
มง2ค่ะมง2ของประเทศไทยก็ จริงๆไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะถูกส่งออกหรือไม่ส่งออกเพราะว่ายังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับแม่ปุ้ยแล้วก็ทางTPN อยู่แล้วนะคะซึ่งเขาก็คงมองว่าความเหมาะสมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่ถูกส่งออกเราจะไม่ทำอะไรเลยในประเทศไทย
เออ
ก็มีหลายๆอย่างที่เรากำลังทำตอนนี้อยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็น หลักนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แอนแล้วก็พี่ณลิน
ครับแต่ตอนนี้คุณหนุ่มณิชาก็เป็นนักแสดงท่านหนึ่งไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะติดตามผลงานได้
แต่ตอนนี้เราเป็นตัวมัมของ TikTok กับพี่สาวนารินเป็นไงบ้างครับอยากเข้าวงการบันเทิงอยากแสดงไหมคุณหนุ่มณิชา
ใน TikTok ของ พี่ ใช่ อยากค่ะอยากคือดิฉันไม่เคยปฏิเสธโอกาสอะไรก็ตามที่เข้ามาใหม่เพราะว่าเราอยากจะลองทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพิธีกรนะคะงานแสดงหรือว่างานถ่ายแบบหรืองานโฆษณาดิฉันอยากลองทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นนี่ไงบอกแล้วนะคะบอกแล้วนะคะ
เออ
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอันไหนที่ผู้ใหญ่เห็นว่าเราเหมาะสมที่จะทำตรงนั้นดิฉันก็ยินดีแล้วก็ happy 300%ที่จะรับงานตรงนั้นมา
เออแล้วหนูโดนพี่นลินโขกสับให้เป็นแบบบอสจริงไหมลูกหนูทำความสงสารให้
ไม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอ confirm ว่าน้องทำได้ทุกอย่างจริงๆขอแค่ของว่างอร่อยนะคะ
แฟนๆสิ เออ
ใช่ แล้วขอให้มีหมอนนุ่มๆสักใบก็พอแล้วค่ะเอาไว้ป๊อกเล่นๆ
เออ อืมก็
แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาเป็นประธานบริษัทแล้วค่ะไม่ ข่าวอย่าตกข่าวนะคะว่าไม่ใช่เลขาแล้ว
เออตอนนี้เราขึ้นแท่นแล้ว คอนเทนต์ TikTok พวกเรา
คอมาแล้ว
สาวๆนางงามนี่ได้มาจากไหนกันบ้างลูก
พี่นลินคิดพี่นลินเป็นคนแรกที่เริ่มคิดพี่นลินกับพี่อู๋นะคะเป็นคนเริ่มคิดแล้วเราก็ได้มาทำแล้วคนดูก็ชอบแฟนๆก็ชอบก็เลย
อืม
ทางนี้อาจจะรุ่งก็
เออ
เลยมาทางนี้
ก็เนาะก็สนับสนุนฝากผลงานให้ติดตามเชียร์ทุกคนเลยเนาะอาแอน
ค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่แล้วเป็นกำลังใจให้กับรวมถึงแฟนคลับที่ส่งกำลังใจให้เราทุกๆงานเลย
ค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งพลังบวกแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอนแล้วก็top 5ของ MUT นะคะ เรา ชื่นชมแล้วก็ love you guys very very much ขอให้ส่งแต่พลังบวกแล้วก็ support มาเสมอนะคะ ขอให้ทุกคนฝากเชียร์นลินไป Miss Intercon นะคะที่อียิปต์สิ้นปีนะคะ December ใช่ไหม December
ใช่
ใช่ใช่แล้วค่ะรู้จักแม่นมากขอบคุณนะคะ
15 ใช่แล้วก็ฝาก <laughs> แล้วก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของแอนด้วยนะคะ แล้วก็น้องนลินด้วยถ้ามีใคร
นิชา
นี่เองนิชา
เออใช่เมื่อกี้ฉันก็อยากสับสนเลยนิชา
<laughs> ฝากทุกคนติดตามผลงานของนิชาด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการนักแสดง
หยิกหลังอะ
ท่านหนึ่งนะคะ ก็น้องพร้อมใช้งานน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากเลย แล้วก็มีความสามารถที่ยิ่งใหญ่มากมากเลยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม Journey ใหม่ของแอนนะคะ ไปสู่จักรวาลที่เอลซัลวาดอร์นะคะ แอนจะบินไปวันที่ 26 ตุลานะคะ เจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ ในเวลานี้ขอให้ส่งแต่พลังบวก แล้วก็ความรักแล้วก็ support มาเสมอนะคะไม่อยาก
มาเชียร์ทั้งทีมเนาะไม่ว่าวีนาเจสซี่ด้วยเนาะ
ใช่เชียร์ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็เจสซี่กับวีนาด้วยนะคะ ทุกคนเราเป็นครอบครัวด้วยกันเราอยู่ในทีมไทยแลนด์ด้วยกัน ไม่อยากให้ใครมาทะเลาะกันหรือมาสร้างดราม่าที่มันไม่ is not
ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ไม่น่าจะเกิดขึ้นค่ะ หลายอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเราอาจจะคิดเยอะเกินไปหรือไม่ได้เข้าใจสถานการณ์ดีๆ
ใช่
ก็ขอให้ทุกคนเอาเวลาไปเข้าใจแล้วก็มาเรียนรู้ในทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมาแสดงความคิดเห็นที่อาจจะเป็น negative มากกว่านะคะ ก็ love you มั่ว
โอเคส่งคุณสาวๆเก่งมากขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับ